พิธีกรทั้งสองท่านก็เกือบไม่มีที่พักนะไม่มีที่นอนอาจจะได้นอนในรถนะครับขี่รถไฟ
ค่ะ
ต้องจองกันล่วงหน้าจองกันข้ามปีเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะต่อไปนี้นะคะจะส่งนะคะงานยิ่งใหญ่เลยนะคะสิ่งยิ่งใหญ่ของจังหวัดสุโขทัยเลยก็ว่าได้นะคะไม่ว่าจะเป็นงานบุญพิธีนะคะตักบาตรพระสงฆ์1,000รูป
ครับ
ก็ให้วันนี้ถือว่าเป็นงานสมรักคุณสิงห์ทองเทียนสุวรรณนะคะคุณกิตตินันท์เครือสิงแก้วคุณทิติมาล่าอ้วนคุณปรีดีสุภารมคุณเบญจมาศมาริคุณ
เสาลำโพงนะครับเสาลำโพงอยู่ตรงไหนนะครับเสียงพิธีกรอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ อุทยาน
ประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ
ประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าปีนี้ถือว่าเป็นมงคลฤกษ์ครั้งแรกนะครับของ
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ เดี๋ยวไปดูเวลา พิธีที่สองค่ะ
มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาเที่ยวโบราณสถานโบราณวัตถุด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เศรษฐกิจ
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ เดี๋ยวไปดูเวลา พิธีที่สองค่ะ
นะครับรวมอาหารตักบาตรไว้ตรงนั้นเลยส่วนกล่องใส่บาตรนะครับรวมกันที่ต้นลีลาวดีหรือต้นจำปานะครับส่วนขยะ อุทยาน
ประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ
ประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าปีนี้ถือว่าเป็นมงคลฤกษ์ครั้งแรกนะครับของ
ปราณีศรีสวัสดิ์คุณวันสาภูอภิรุณ คุณถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ เดี๋ยวไปดูเวลา พิธีที่สองค่ะ
เสาลำโพงนะครับเสาลำโพงอยู่ตรงไหนนะครับเสียงพิธีกรอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
สุโขทัยนะคะ อาจจะจัดให้เป็นงานประเพณีสำหรับชาวเมืองศรีสัชนาลัยแล้วก็ชาวสุโขทัยต่อไปก็ได้ค่ะแล้วก็
ใช่แล้วนะครับก็จะได้สัมผัสของพี่น้องชาวศรีสัชนาลัยก็จะคึกคักด้วยนะคุณแดง
โอ้โห
โอ้โหนี่ขนาด ครั้งแรกนะ
ค่ะ ครั้งแรกค่ะ
โรงแรมรีสอร์ทนี่เต็ม นะครับแล้วก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ ร่วมแรงร่วมใจนะครับมาร่วมกันจัดงานบุญนี้ให้ เสร็จลุล่วงนะครับแล้วก็เกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับขอกราบอนุโมทนาบุญกับวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะกับทุกท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านที่มาร่วมกันจัดงานตักบาตรในวันนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้ว
ต้องกราบขอบพระคุณนะคะเจ้าภาพทุกๆคณะค่ะที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพในพิธีนี้ค่ะก็นำโดยนะคะรอง
เสาลำโพงนะครับเสาลำโพงอยู่ตรงไหนนะครับเสียงพิธีกรอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ ร่วมแรงร่วมใจนะครับมาร่วมกันจัดงานบุญ
ต้องกราบขอบพระคุณนะคะเจ้าภาพทุ คณะค่ะที่มาร่วมเป็นประธานในพิธีค่ะก็ นำดีนะคะ
ครับ
เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวัน
นะครับรวมอาหารตักบาตรไว้ตรงนั้นเลยส่วนกล่องใส่บาตรนะครับรวมกันที่ต้นลีลาวดีหรือต้นจำปานะครับส่วนขยะ อุทยาน
ประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ
ประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าปีนี้ถือว่าเป็นมงคลฤกษ์ครั้งแรก
อ่า
นะครับของ <laughs> พิธีกรทั้งสองท่านก็เกือบไม่มีที่พักแล้วไม่มีที่นอนอาจจะได้นอนในรถนะครับที่เราไป
ค่ะ
ต้องจองกันล่วงหน้าจองกันข้ามปีเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้
พิธีกรทั้งสองท่านก็เกือบไม่มีที่พักแล้วไม่มีที่นอนอาจจะได้นอนในรถนะครับที่เราไป
ค่ะ
ต้องจองกันล่วงหน้าจองกันข้ามปีเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้ทักษิณานุปทานเป็นที่ถวายแด่พระมหากษัตริย์ที่นั่งที่พระอุโบสถ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ รวมอาหารตักบาตร
ธานีสินสวัสดิ์คุณวันสาภูอภิรุณ คุณ
ครับ
เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันมหาวิทยาลัยค่ะคุณกนกวันตันตันตันอดีตกำนันจากประทุมธานีคุณสายสวัสดิ์ คุณประการัตน์ลานาทิคุณอริยาค่ะคุณกนกวันตันตันตันอดีตกำนันจากประทุมธานีคุณสายสวัสดิ์ คุณประการัตน์ลานาทิคุณ
มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาเที่ยวโบราณสถานโบราณวัตถุด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เศรษฐกิจ
ธานีสินสวัสดิ์คุณวันสาภูอภิรุณ คุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะเจ้าภาพทุกๆคณะค่ะที่มาร่วมเป็นประธานในพิธีค่ะก็นำดีนะคะ ขอบพระคุณนะคะเจ้าภาพทุกๆคณะค่ะที่มาร่วมเป็นประธานในพิธีค่ะก็นำดีนะคะ
พิธีกรทั้งสองท่านก็เกือบไม่มีที่พักแล้วไม่มีที่นอนอาจจะได้นอนในรถนะครับที่เราไป
ค่ะ
ต้องจองกันล่วงหน้าจองกันข้ามปีเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้อริยาค่ะคุณกนกวันตันตันตันอดีตกำนันจากประทุมธานีคุณสายสวัสดิ์ คุณประการัตน์ลานาทิคุณอริยาค่ะคุณกนกวันตันตันตันอดีตกำนันจากประทุมธานีคุณสายสวัสดิ์ คุณประการัตน์ลานาทิคุณทักษิณานุปทานเป็นที่ถวายแด่พระมหากษัตริย์ที่นั่งที่พระอุโบสถ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ รวมอาหารตักบาตร <laughs> พิธีกรทั้งสองท่านก็เกือบไม่มีที่พักแล้วไม่มีที่นอนอาจจะได้นอนในรถนะครับที่เราไป
ค่ะ
ต้องจองกันล่วงหน้าจองกันข้ามปีเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้อริยาค่ะคุณกนกวันตันตันตันอดีตกำนันจากประทุมธานีคุณสายสวัสดิ์ คุณประการัตน์ลานาทิคุณด้วยค่ะ กับทุกท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านที่มาร่วมกันจัดงานตักบาตรในวันนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับรวมอาหารตักบาตรไว้ตรงนั้นเลยส่วนกล่องใส่บาตรนะครับรวมกันที่ต้นลีลาวดีต้นจำปานะครับส่วนขยะ
กับทุกท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านที่มาร่วมกันจัดงานตักบาตรในวันนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วเสาลำโพงนะครับเสาลำโพงอยู่ตรงไหนนะครับเสียงพิธีกรอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
ต้องกราบขอบพระคุณนะคะเจ้าภาพทุกๆคณะค่ะที่มาร่วมเป็นประธานในพิธีในวันนี้ค่ะก็งานนี้นะคะรับรอง
พิธีกรทั้งสองท่านก็เกือบไม่มีที่พักแล้วไม่มีที่นอนอาจจะได้นอนในรถนะครับที่เราไป
ค่ะ
ต้องจองกันล่วงหน้าจองกันข้ามปีเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
พิธีกรทั้งสองท่านก็เกือบไม่มีที่พักแล้วไม่มีที่นอนอาจจะได้นอนในรถนะครับที่เราไป
ค่ะ
ต้องจองกันล่วงหน้าจองกันข้ามปีเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ทัศนานุปทานอุทิศถวายแด่พระมหากษัตริย์ที่พระอุโบสถ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ รวมอาหารตักบาตร
ทัศนานุปทานอุทิศถวายแด่พระมหากษัตริย์ที่พระอุโบสถ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ รวมอาหารตักบาตร
มหากุศลนะคะยิ่งใหญ่เลยนะคะสิ่งยิ่งอยู่ของจังหวัดสุโขทัยเลยก็ว่าได้นะคะไม่ว่าจะเป็นงานบุญพิธีนะคะตักบาตรพระสงฆ์จำนวนพันรูปทัศนานุปทานอุทิศถวายแด่พระมหากษัตริย์ที่พระอุโบสถ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ รวมอาหารตักบาตร
ทัศนานุปทานอุทิศถวายแด่พระมหากษัตริย์นะคะณพระอุโบสถก็นะคะในโอกาสนะคะเราก็จะเริ่มจากพิธี ด้วยค่ะ กับทุกท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านที่มาร่วมกันจัดงานตักบาตรในวันนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้ว
ด้วยค่ะ กับทุกท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านที่มาร่วมกันจัดงานตักบาตรในวันนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้ว
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ และพิธีที่สองค่ะ
ที่ อุทยาน
ประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ
ประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าปีนี้ถือว่าเป็นมงคลฤกษ์ครั้งแรกนะครับของนี้ให้ เสร็จลุล่วงนะครับแล้วก็เกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับขอกราบอนุโมทนาบุญกับวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัยนะครับ
สำนักคุณสิงห์ทองเทียนสุวรรณนะคะคุณกิตตินันท์เครือศรีแก้วคุณทิติมาล่าอ้วนคุณปราตรีสุขารมคุณเบญจมาศมาริศคุณ
ครับ
เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นงาน
นะครับรวมอาหารตักบาตรไว้ตรงนั้นเลยส่วนกล่องใส่บาตรนะครับรวมกันที่ต้นลีลาวดีหรือต้นจำปานะครับส่วนขยะ
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ พิธีที่สองค่ะ
ที่ อุทยาน
ประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ
ประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าปีนี้ถือว่าเป็นมงคลฤกษ์ครั้งแรกนะครับของครับ
ถือว่าเป็นงานนะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะเจ้าภาพทุกๆคณะค่ะที่มาร่วมเป็นประธานในพิธีนี้ค่ะก็วันนี้นะคะรองอธิการค่ะ